สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ ตะเพินขี้ที่อุทยานแห่งชาติพุเตย แล้วก็จะมีแผนขึ้นไปดูทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดเขาเทวดากัน จะเป็นยังไงบ้างติดตามรับชมครับ
ถึงทางขึ้นแล้วครับ ยอดเขาเทวดาตะเพินขี้ สิบสามกิโล น่าจะเป็นทางแดง ไปกันครับลานกลางเต็นท์ตะเพินขี้ โอ้ยสิบสามกิโล ตลาดก็ไม่ไหวนะครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ป่าเข้าเขาเป็นเอนดูโรเลย อืม ถนนเอนดูโรอีกแล้วครับ โอ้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  คงมีตีลังกาแหละดูทรงแล้ว ทำใจเถอะ อ่าโอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ทางดีครับทางดีมีเซเว่น โอ้โหสิงทางดำมาเจอสิงทางฝุ่น ก็คือ โอ้โห โอ้ย เอาสู้เขาไอ้ดำลูกพ่อโอ้ย โอ้ ถ้าฝนตกนะไม่อยากบอกเลยถนนอย่างนี้ โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยว่า เกียร์หนึ่งครับอ๋อเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งครับผม เออเออ ไปดำลูกพ่อขึ้นไปขึ้นไป ขอเกียร์หนึ่งครับอ๋ออ๋อ เออเออ เออ โอ้โหโอ้โห เอ่อในกล้องอาจจะมองไม่เห็นว่ามันชันหรือเปล่านะครับแต่ผมใช้เกียร์หนึ่ง แล้วก็เบรกหน้าเบรกหลังด้วย ต้องร่วมมือกันไม่งั้น น่าจะแหกโค้ง เอ่อ ชันไม่เท่าไหร่ครับทางดินด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย รถอะไรก็มาได้ครับ มอเตอร์ไซค์ ของผม อาร์ สิบห้า แปลงเป็นทัวริง แบบใส่อกไก่ต่ำด้วย อกไก่ น่าจะเละ อ่า ถ้าล้มมา เออ เออ เขตอุทยานแห่งชาติพุเตย ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  อ่า ครับ นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับช่วงนี้
น้อยพี่เสาร์เนี่ยน้อยเลย
โอเคแล้วแหละ ผมมาหาความสงบ <laughs>
มาจากไหนพี่เนี่ย
อ่า มาจากนนทบุรีครับ จะขี่ขึ้นไปแม่ฮ่องสอน แวะอุทยานไปเรื่อยๆ
อืมเดือนที่อะไรคิดบอลเพิ่งผ่านมา
อ๋อ ครับผม
มาตรงนี้
โอ้ มอไซค์มาเยอะนะเนี่ย
ใช่
อ๋อเร่ร่อนเหรอครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ช่องใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวไปติดตาม ผมก็ ผมก็เพิ่งเปิดเหมือนกัน นี่ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่เอง อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปกดติดตาม ของผมเที่ยวไปบ่นไป จริงๆจะมีแฟนมาด้วย บ่นเป็นเพื่อน แต่ทริปนี้ติดงาน ครับผม ปอยปอยปอย ปอยปอยปอย โอ้ สูงจัง โอ้ ลายไหนเนี่ย ลายนี้ไปลายนี้ โอ้ย โอ้ย มันก็สูง ไอ้งอหลุมเยอะด้วย เออ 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 ดำ เก่งอยู่แล้ว ดำ ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย โอ้ย ลื่น โอ้โห ขึ้นไปดำ ลูกพ่อ เราต้องรอด ลูกพ่อ เราต้องรอด เรายังมาดับตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นไป ขึ้นไป เก่งอยู่แล้ว ไอ้ดำเก่งอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห ล้อหน้ายกไปหนึ่ง โอ้ย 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 ลงแล้ว ไป โอ้ อ่าขึ้นเขาอีกแล้วครับ ทางหินนะครับผม โอ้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 โห โอ้โห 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 โอ้ยใจวิววิวโอ้ย ใจวิววิวโอ้ทางดีมีเซเว่นครับ ข้างบนมีร้านขายอาหารครับผม ถามเจ้าหน้าที่อุทยานเรียบร้อยแล้ว เราน่าจะไม่อดกันครับ อืม แม่เจ้า อะไรขนาดนี้วะเนี่ย เอช โอ้ยสงสารรถมาก โอ้ย โอ้ย อ๋อ เดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อเปลี่ยนยางให้นะลูก ถึงแล้ว จุดพักรถเขาเจ๊ลานกลางเต็นท์ตะเพินขี้ วันนี้อากาศดีครับ อากาศเปิด ขอให้ตอนเย็นฝนตก แล้วตอนเช้าเราจะขึ้นไปดูหมอกกัน ที่เขาสวรรค์ ไปกันต่อ
เขาเทวดาครับ เขาเทวดา <laughs>
ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ พุเตยลานกลางเต็นท์ตะเพินขี้เอ้ย ตะเพินขี้ เดี๋ยวเราไปดูลานกันก่อนว่าโอเคหรือเปล่า หรือเหมือนของเจ้าหน้าที่ แนะนำให้ไปดู เราก็จะขึ้นไปดูจุดลานกลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ตะเพินขี้นะครับผมของอุทยาน พี่เขาแนะนำว่าให้ไปดูจุดกลางเต็นท์ สองสามจุดแถวๆนี้ แต่ที่ดูจากรีวิวมาตรงนี้ก็เหมาะแล้ว สวย แถวนี้น่าจะได้ เหมาะอยู่ ลงไปข้างล่าง จุดนี้ เหมาะนะครับ แต่ว่าโอเคเลย กลางแถวนี้ เหมาลานอีกแล้วมั้งนี่ ตรงนู้น จะเป็นยอดเขาเทวดา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าขึ้นไปดู สวยครับ นี่เหมาลานอีกแล้ว ไงเหมือนฝนจะตก ตอน เย็นๆเราน่าจะได้เจอฝน ตามคาดครับ ฝนตก ฝนตกเพิ่งหยุด เราก็ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ก็เช่นเคย เมาลานอีกแล้วครับท่าน อ่า มากันนะครับ วัน วันนี้ยังเปิดโอกาสให้มากางอยู่นะครับ มากางเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ <laughs> นี่เต็นท์เดียว โอ้ my god ดูบรรยากาศรอบๆ ฝนตก ใหม่ๆ เขาสวรรค์ ด้านบน ตอนนี้กำลังเดินลงไปสำรวจหมู่บ้านตะเพินขี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เราจะขึ้นเขาสวรรค์กันตรงไหน หรือก็มีร้านกับข้าวหรือเปล่าแถวนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ แถวนี้ไม่มีไฟฟ้า ต่อขึ้นมา มีแค่โซลาร์เซลล์ เมื่อกี้ก็ไปขอชาร์จกับเจ้าหน้าที่มา นิดหน่อย <laughs> กัน power bank กัน power bank หมดครับ ถนนจะลื่นๆนะครับ ถนน ที่ผมเดินมายังลื่นเลย ผมก็เลยตะไซไว้ ไม่ขี่ลงมา เพราะถนนลื่น ขนาดเดินยังลื่นเลยครับ ดูสภาพ เนี่ยครับ เดินอย่างลื่นนะครับ แล้วรองเท้าของผมก็เป็นรองเท้า มีรู เป็นรองเท้าเหยียบขี้ด้วย ก็จะดังป๊อกแป๊ดป๊อกแป๊ดสักหน่อย เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านกันว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง Go เดินมาถึงทางแยกแล้วครับผม มีทางแยกหมู่บ้านตะเพินขี้นะครับฝนตก อยู่ เรามาจะดูกันว่ามีอะไรบ้าง บ้านน้องเติร์ดคันถ่ายคอฟฟี่แล้วก็มีปลาอีกมากมาย ยอดเขาเทวดาสองกิโล น้ำตกตะเพินขี้น้อย ถ้ำตะเพินทองถ้ำตะเพินเงิน เราก็ต้องเดินเลี้ยวขวา เราจะไป อ่าถามเจ้าที่อุทยานเขาบอกว่ามีร้านค้า ให้เดินเลี้ยวขวาไป มันจะมีจุดกางเต็นท์เยอะเลยครับ ร้านจุงบลูอาหารตามสั่งห้าสิบเมตร เมื่อกี้แวะร้านข้าวแล้วก็สั่งข้าวกะเพราไปใส่กล่อง แล้วก็แถมสมุนมาสามตัว นำหน้าไปทางขึ้นเขา ขึ้นเขาเทวดา เราจะไปดูก่อนว่าเราจะ ไปขึ้นตรงไหนเดี๋ยวหลงทางอุ้ยลื่นซะไหมล่ะ ไงล่ะเดินยังลื่น เฮ้ย สมุนมาสี่ตัว ได้จากร้านข้าวมาสี่ตัว ไปก่อนแล้วสมุน แต่ว่าถนนลื่นมากครับ เจอทางแยกครับผมนี่ น่าจะเป็นร้านกาแฟ มีทางแยกไป เขาสวรรค์กับน้ำตก แล้วก็มีสมุนอีกสามสี่ตัว สภาพ รองเท้าไม่ใส่ ทึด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  ทึดทึด
นอนไหนแน่
นอน อ่า
ที่เดิมที่เดิม
อุทยานครับ
ที่เดิมที่เดิม
ใช่
อันนี้กำลังเดินไปดูใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เดินลงมาเล่นหน่อย
ดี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  เดินเลยเดินเลย
นี่มีสมุนมาด้วย
อ่าไม่เป็นไร
ไปเกี่ยวมาจากร้านค้าเมื่อกี้
อ่าอ่า
เอชเอช
อ่า ใจเย็นนิดนึง
ครับผม นี่ไปไหนครับนี่
ฮะ
ไปไหน
อ๋อนี่มาไล่
อ๋อ
ข้าวโพด
อ๋ออยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อที่โน่นก็ใช่ที่นี่ก็ใช่
อ๋อ
นั่นแฟน เสื้อแดงนั่นแฟน เสื้อแดงนั่นแฟน
อ๋อครับผม
อ่า
อันนี้ทำไร่ข้าวโพดหมดเลยเหรอครับ
ก็แถวนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ข้าวโพด
อ่า
อันนี้
เปอร์เซ็นต์ยางพารา
เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดอ่า
กินฝัก
เลี้ยงสัตว์
อ๋อเลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของซีพีก็หมดกันถ้าฝนแรงก็ยาวเลย
อืม
บางปีก็ขาดทุน บางปีก็เสมอตัวบางปีก็เหลือบ้างนิดหน่อย
อ่ะงั้นทำทำอยู่ได้
ลองเดินดูได้ทุกที่
ทำอยู่ได้ ครับผม
นะถ้าตรงไปก็เป็นข้าวฟ่างถ้าเลี้ยวขึ้นมาก็บ้านน้องแชมป์บ้านน้องเติร์ดคุณลูกดอง แล้วก็จะเอารถไปจอดบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
อ่า อ่ะลองไปเดินดู
ครับผม
ไปเที่ยวหาดู
ครับผมอ่ะ
ไหนๆมาแล้ว
สมุนไปไหนแล้วสามตัวเนี่ย
เออเขาไปนำหน้าไปแล้ว
โอ้ยสมุนหายไปสามตัวปลามาสี่ตัว เมื่อกี้เป็นลุงเจ้าของไร่ข้าวโพด ที่ปลูกอยู่ติดอุทยาน เขามาให้คำแนะนำอะไรเยอะแยะเลย ให้ความรู้ เราจะไปทางไหนเนี่ย ดูไปข้างหน้า นี่ไปไร่ข้าวฟ่างไปเขาเทวดา เอ้า ไปทางไหนเนี่ย นี่เหรอ อ่ะนำไปสมุน น่าจะไปนี่แหละ
ก็เดินผิดทางจนได้ครับ สมุนพาลง จริงๆเราต้องอ่าไปตามด้านซ้ายครับ ตามถนนด้านซ้าย
ทางขึ้นเสาเขาสวรรค์ครับ
ก็บอกว่าเขาเทวดา
โอ้โห
เขาเทวดาเออ
เดินยังลำบาก มีลูกน้องเพิ่มมาอีกแล้วหนึ่ง หายไปสอง ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ มาห้าตัว หายไปไหนสอง ทางขึ้นยอดเขาเทวดาครับขอแก้ข่าวยอดเขาเทวดา
พูดผิดบ่อยก็ต้องทวนซ้ำแก้เขินครับ
อันนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์ข้างบน ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นยอดเขาเทวดา คุ ลุง ดอง นี่น่าจะเป็น ทางขึ้นจุดกลางเต็นท์ แต่เราจะไปจุดนี้ เราจะไปยอดเขา เทวดาครับ มาหมอมาหมอ ไอ้ด่างมานี่ เราว่า พรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันนะครับ ตอนนี้ พอแล้วครับ เดินกลับดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ดูเท้า สภาพ รองเท้าลื่นมาก เรามากับหมา ดูครับ สภาพ ถ้าไม่ถอดเดิน ลื่นครับ ก็เหมือนเดิม ถอด แล้วก็เดินลง อย่างลื่นๆกลางป่ายาง สรุปสภาพถือรองเท้า เดินไปด้วยฝนตกไปด้วย ถนน อีกเยอะถนนเป็นหนังหมูนะครับ ไม่แนะนำให้เอารถขึ้นมาตอนฝนตก จุดล้างเท้าครับ ผ่านขึ้นไปเขาเทวดาป้ายเขาเทวดา ลูกน้องเหลือตัวเดียวครับ พามาสี่ตัว ไม่รู้ว่าลูกน้องหายไปไหนสามตัว พามาสี่ตัว ร้านข้าวจะด่าไหมเนี่ยเอาลูกน้องมาจากไอ้ร้านข้าวสี่ตัว กลับมาเหลือ ไอ้นี่ตัวเดียว โอ้นู่น มาแล้วมาแล้ว สองแล้ว
หลังกลับจากการเดินชมหมู่บ้านครับ เราก็ได้ข้าวกล่องมาเป็นข้าวกะเพราหมู
เยอะ เยอะยาก
แล้วก็น้ำ
แต่ รู้สึกเหมือนเป็นผู้ประสบภัย
อ่า น้ำจะเป็นน้ำอัดลมครับ
กับภาพ
ที่นี่ไม่มีน้ำเก๊กฮวย <laughs>
กินข้าวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เวลา ทุ่มกว่าๆอาบน้ำเรียบร้อย อุทยาน ห้องน้ำสะอาดครับที่นี่ ลานกางเต็นท์ตะเพินขี้ ห้องน้ำถือว่าดีเลย โอเคกว่าหลายๆอุทยานที่เคยไปนอนมา แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับตีห้า เดี๋ยวพาขึ้นไป เขาเทวดาเราจะไปดู ทะเลหมอกกัน ภาวนาให้พรุ่งนี้เจอทะเลหมอก อยากเจอทะเลหมอกมาก ฝันดีครับผม บ๊ายบาย สวัสดี ตีห้าครึ่ง ออกตีห้ากว่า เราจะไปปีน ยอดเขาเทวดากัน ยอดเขาเทวดาฤดูฝน เราจะเจอหมอกหรือเปล่า ติดตามครับ ไปกัน เราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาถึงทางขึ้นเขาแล้วนะครับแล้วเราเดินขึ้นไปอีกประมาณเก้าร้อยเมตรครับผม เจอกันที่ยอดเขา ทางขึ้นยอดเขาเทวดาสี่ร้อยเมตรนะครับนี่แค่ทางขึ้น signature คือไม้ไผ่ ข้างหน้า บายแล้วครับ ก็ ต้องเดินขึ้นไปอีก เก้าร้อยเมตร บันได เออ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้อง มาถึงขนาดนี้ก็ต้องขึ้นนะครับ เดินขึ้นมาสี่ร้อยเมตรจัง โอ้ยจะไม่ออก ไปกันต่อ ตอนนี้ เราก็เจอ หมุกหมุดแล้วครับ ดูหมุด ร้อยเมตรแรก โอ้โห ในแปดร้อยเมตรครับ สู้ สว่างแล้ว ยังไม่ถึงเลย เพิ่งได้เจ็ดร้อยเมตรจากเก้าร้อย ดูบันไดข้างหลัง ดูบันได ดูบันไดที่ขึ้นมา ชันมากแม่เจ้า เดี๋ยวเราตั้งกล้องถ่ายทะเลหมอกกัน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ตามป้ายเลยนะครับ ผู้พิชิตยอดเขา เทวดา ที่เจอทะเลหมอกสวย สวยมาก เที่ยวมาตั้งหลายที่ที่นี่นะครับ หมอกสวย แต่ก็ยังไม่สวยที่สุด ไปกันต่อที่อุทยานต่อไป ไปกันต่อ หลังจากหากินข้าวเสร็จแล้ว เราก็ออกเดินทางต่อไปยัง ช่องเย็นกำแพงเพชร จะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง เราไปเจอกันระหว่างทางมันจะมีเรื่องน่าตื่นเต้น อยู่หรือเปล่า ไปกัน